พี่จะงงอะไรนักหนาเนี่ยกระเป๋าไปแล้วไม่กี่พันเองเพื่อนๆหนูเขาก็มีหมดละแล้วเมื่อไหร่พี่ซื้อให้หนูสักทีอ่ะ
ก็พี่อยากเก็บเงินไว้ซื้อบ้านของเราไง เราจะได้ไม่ต้องเช่าเขาอยู่อ่ะแล้วอีกอย่างกระเป๋าหนูก็มีอยู่แล้วอ่ะจะซื้ออีกทำไมอ่ะ มันเปลือง ไป
โอ๊ยนั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้แล้วเมื่อไหร่เราจะซื้อใหม่สักทีอ่ะเวลาไปไหนมาไหนหนูอายเขานะ
บ่นอยู่นั่นแหละ พี่ซ่อมได้นะรอแป๊บนึง
ไล่รถมอไซค์คันเก่าคันเนี้ย พี่จะซ่อมอีกกี่รอบเนี่ยหนูเหลือเชื่อพี่จริงๆเลย
เบนเบนรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
แล้วทำไม
เสือก
แล้วทำไมไม่ใช้น้ำมัน ทู ที ดีๆวะ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เอ้า รอพี่ก่อนสิ น้องพัด ฟังพี่ก่อนนะ ที่รักอย่าโกรธพี่เลยนะ
พี่ดูเพื่อนหนูแต่ละคนดิเขามีรถขับกันหมดแล้วเราหันมาดูพี่สิ
ที่รัก พี่ถึงแล้วนะ
ขับแต่มอเตอร์ไซค์คันเก่าคันนี้ แล้วแบบเนี้ยหนูจะฝากชีวิตไว้กับพี่ได้ยังไง
พี่ขอเวลาอีกหน่อยนะพี่สัญญาว่าต่อจากเนี้ยพี่จะตั้งใจทำงานตั้งใจเก็บเงินเพื่ออนาคตของเราไงนะ
แค่เงินแสนหนึ่งอะพี่ยังไม่มีปัญญาหาเลย แล้วพี่จะเอาเงินที่ไหนมาขอหนูล่ะ มอไซค์คันนี้ซ่อมไปกี่ปีแล้วฮะ
ที่รักฟังพี่ก่อน
ก็จริงของคุณนะ อยู่กับคนจนๆแบบเนี้ย จะไปมีอนาคตได้ยังไง นั่นรถผม รู้พอที่จะไปส่งคุณได้ไหม
ได้สิคะ
เชิญครับ
ที่รัก
คุณเห็นหรือยัง ชัดพอไหม
ทำอะไรเนี่ยนี่คุณแกล้งฉันเหรอ
ผมจะเล่าอะไรให้คุณฟัง เมื่อก่อน ตอนที่ผมคบกับภรรยาผมใหม่ๆ ผมก็ไม่มีเงิน แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆแบบนี้เหมือนกัน แต่คุณรู้ไหม เขาอยู่เคียงข้างผมตลอด เราลำบากมาด้วยกัน แล้วคุณล่ะ เสียสละอะไรเพื่อเขาบ้าง อยากได้โน่นอยากได้นี่ เพียงเพราะหน้าตากันเหรอ
นี่คุณ ที่รัก
อ้าวที่รัก เลิกงานแล้วเหรอ ไป เดี๋ยวผมพาไปกินของอร่อย
นี่พวกพี่
อ๋อ ไม่มีอะไรแค่ทักทายกันนะ
อ๋อ
ขอทางด้วยครับ
เดี๋ยวพี่รอหนูก่อน
ในเมื่อหนูไม่อยากทนลำบากไปกับพี่อ่ะ งั้นพี่ก็ไม่อยากให้หนูอยู่ในวันที่พี่สำเร็จเหมือนกัน
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ
เออเบนสรุปรถมันเป็นอะไรวะ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเฟืองไม่ฉุดแฟนทิ้ง
พอพอพอ